อิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมมาสารถิสัทธา เทว
ก็เป็นการ
มนุ
ทดสอบ สมรรถนะของกล้อง อีกครั้งหนึ่งนะครับ คืนนี้ก็เป็นราตรีที่สองที่ผ่านมาเมื่อตอนหัวค่ำ วันนี้ก็เป็นวันที่สองครับวันนี้ก็จะอยู่ราตรีหนึ่งพรุ่งนี้ก็จะเข้าอัมพานะครับก็จะเข้ามานัดเข้า มานัดก็จะต้องเข้าขึ้นไปสวดบนโบสถ์ ก็นี่คือภาพบรรยากาศของวัดแหลมจองถนนนะครับ วันนี้ปริวาสสี่ภาคก็เดินทางมา ให้เห็นชัดเจนนะครับ นี่คือสภาพของวัดนะครับ โดยใช้ ซัมซุงนะครับ A07 ถ่ายทำ บันทึก เทปนะครับ ลงไปใน YouTube ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เดินทางมาที่วัดแหลมจองถนน แล้วก็เข้ามา ถ่ายทำ YouTube ทดสอบสมรรถนะกล้องด้วย คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าลองทดสอบ
ปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อา หุนายโยปา หุนายโยทัก ขิ
รู้แล้วเห็นแล้วแจ้งแล้วดับได้แล้ว
อัญช
ไม่มี
ลิ การานิโย อนุตตรังปุญญาเข
เป็นไงอาจารย์
ตังโล กัสสติ
ทดสอบสมรรถนะของกล้องหน่อย หายไป2 วัน
ปรากฏอยู่ไหนนี่ อ๋อผมก็เฝ้าเลยนะ
อิติปิโส ภะคะวาอะระหัง
นี่ก็คือบรรยากาศของวัดนะครับ
สัมพุทโธ วิ ชาจารณะสัมปันโน สุขโต
ทดสอบสมณเสียงแล้วก็สัญญาณด้วย
โล ก วิ
เอาโยมมาถึงกี่โมงแล้วเนี่ย
ตโร ปุริสธรรมมาสารถิ
เอาละ ลงมาทดสอบไป ไมค์หน่อย
วะ มนุสสานังพุทโธภควา
เป็นการทดสอบไมค์นะครับ
สวากขาโต
แล้วก็สมรรถนะของซัมซุง
ภะคะวะตาธัมโม
ตัวนี้เพิ่งออกมาถ่ายทำจริงจังก็วันนี้นะครับ เพราะว่าปกติก็ไม่ค่อยได้ออกมา
สันทิฏฐิโก อากาลิโก
ตอนนี้ก็ลงเดินมาบรรยายดูว่าไมค์มันออกมาเป็นยังไงบ้าง
เอ หิปัสสิโก
เพราะไอ้ตัว Oppo เนี่ยมีปัญหา
โอ ปะนะยิโก
เรื่องสัญญาณเสียง
ปัจจตัง
วันนี้ก็เลยมา
เว ทิต
ใช้สมรรถนะของ Oppo ดู
วิญญู
ไอ้ของ Samsung
หิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
หรือว่า ได้ผลไม่ได้ผลเดี๋ยวก็ลงขึ้นไปดู
ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต
นี่ก็เป็น บรรยากาศของวัดจันปริวาสนะครับ
สาวก สังโฆ
ก็มีพระอาจารย์มาแต่ละ
ยะติทังจัตตาริ
สาแต่ละวัดนะครับ
ปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปา หุนายโยทัก ขินายโย
ภาพมันยังสู้ของ Oppo ไม่ได้แล้วก็ลองทดสอบดูก่อนนะครับ
อัญชลี
เพราะว่า
การานิ
เพิ่งลงมาใช้ไง
โย อนุตตรังปุญญาเข
ก็เลยเดินดูบรรยากาศของวัด
ตัง โล กัสสติ
ภาพมันรู้สึกจะกระตุกกระตุก ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากอาจารย์พล